สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามในยามสาย ต้องบอกก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ได้มีการรายงานข่าวสารของทางวัดวัดหนึ่ง ที่ได้มีการเตรียมตัวในการต้อนรับผู้แทนพระองค์ แล้วตลอดเวลาก็เนื้อเต้นนะคะ มีการรายงานตลอดเลยว่า โอ้โห เป็นเกียรติมากเลย ที่จะได้มีโอกาสต้อนรับ ต้องทำให้สมพระเกียรติทุกอย่าง แล้วก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เป็นงานสำคัญที่ทางวัดนั้นจะได้มีโอกาสในการต้อนรับ โอ้โห เรียกได้ว่าเฉลี่ยกันตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็คงจะหวังผลไปถึงอนาคตนะคะ จับพลัดจับผลูจะได้ขึ้นเป็นใหญ่ ดังที่เราได้เห็นนะคะ ทุกวัดเลยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรวจดูข่าวสารไปไปมามามีทั้งต้นมีทั้งต้อมนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะเราได้อธิบายไปว่า พระอาจารย์ต้นนั้นจะเป็นของทางเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี แต่ว่าไปไปมามานะคะ มีทั้งพระอาจารย์ต้นของทางฝั่งเจ้าคุณพระ แล้วก็จะมีทั้งพระอาจารย์ต้อมของทางฝ่ายท่านผู้หญิงอรอนงค์ แล้วก็มีพระที่มาสนับสนุนทางท่านผู้หญิงอรอนงค์ก็ชื่อต้นด้วยเช่นกัน ตอนนี้ก็เลยตีกันไม่มั่ว นะ เวลาที่พูดไปบางทีอาจจะมีการเอ่ยออกเสียงผิดออกชื่อผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีพระที่ชื่อต่อเต่าเนี่ยร่วมวงสนทนา ร่วมวงเข้ามาเฉลี่ยกันเนี่ยเยอะแยะกันไปหมดเลย โดยเฉพาะในข่าวนี้นะคะ ก็เป็นข่าวที่เราเห็นตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ แล้วก็จะพูดต่อเนื่องกันนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาส ณ วันนี้ก็จะขอมารวบยอดที่จะมารายงานให้เห็นความเติบโตเนาะ หลายๆคนคงจะได้เห็นจากรูปภาพในคราวที่แล้วไป ก็คงจะเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าเป็นไปตามที่เราพูด แต่ว่าบางคนก็อาจจะยังรับไม่ได้ในการที่มีข่าวสารเข้ามาแล้วมันเป็นความจริงหรือเปล่าอาจจะยังทำใจที่จะรับไม่ได้ ก็อาจจะบอกว่ายังไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ว่าคราวนี้นะคะ นอกจากจะไม่ได้ใส่ชุดสีชมพูแล้ว ก็หันมาใส่ชุดสีม่วง ไม่แน่ใจว่าเป็นการท้าชนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าใครๆในประเทศไทยนี้ก็จะทราบนะ สีประจำพระองค์ของทางสมเด็จพระราชินีก็จะเป็นสีม่วงเนาะ แต่ว่าคราวนี้มีการเปิดตัวแล้วก็อย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเช่นกัน แต่ว่าก็เลือกที่จะใส่เป็นชุดสีม่วงอ่อน โดยทางกลุ่มของแฟนคลับของพระราชินีเขาก็ตั้งแง่นะคะ บอกว่าไม่เข้าใจเลย ทำไมถึงจะต้องแสดงตัวตนขนาดนี้ ดังนั้นเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังข่าวสารแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า จากข่าวสารนะคะเมื่อวานที่ออกมาก็มีการไปมอบกล่องพระราชทาน โดยท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัทธ์ไปเป็นตัวแทนพระองค์ในการมอบของให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการและเด็กนักเรียนในชุมชนวัดระฆัง พร้อมกับติดแฮชแท็กด้วยนะคะว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ เดี๋ยวขอพระองค์ทรงพระเจริญตรงจุดใดนะคะ เพราะว่า คำราชาศัพท์เนี่ยมันต้องใช้ถึงคำคำนี้เลยเชียวหรือ แล้วก็จากที่เราไปอ่านเจอมาเนี่ยทางกลุ่มของคนที่เขาอวย ท่านผู้หญิงอรอนงค์ตอนนี้มีการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาข้องเกี่ยวด้วยนะคะ บางคนที่เขามีการวิพากษ์วิจารณ์เนาะอย่างที่เราทราบว่ามันก็จะมีหลายกลุ่ม ดังนั้นกลุ่มคนที่เขาสนับสนุนทางพระราชินี หรือว่าอาจจะสนับสนุนทางเจ้าคุณพระศรีนีนาถเขารู้สึกไม่พอใจ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นลักษณะของเหมือนกับจิ้งจกที่มีการเปลี่ยนสีเนาะอย่างพระบางคนเนี่ยบางสายเนี่ยเราก็จะเห็นเลย หรือว่าบางคนก็เลือกที่จะเปลี่ยนด้อมในเมื่อตอนนี้เมนของตัวเองไม่อยู่ก็หันไปสนับสนุนคนอื่น ดังนั้นก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนสีก็ได้ แต่ว่าคนที่เขารักมั่นคงอะนะที่เขารอการกลับมาของเจ้าคุณพระเอ่ยนะเห็นอย่างในช่องเราเนี่ยก็หลายๆคนเลย ที่ออกมาบอกว่ายังไงก็ยังคงรักท่านท่านเจ้าคุณพระเหมือนเดิม รอการกลับมาแต่เพียงผู้เดียวเนี่ย ก็จะรับไม่ได้กับการที่ทางเจ้าคุณพระถูกวัดรอยเท้า ถูกขึ้นมาเทียบแบบทุกกระเบียดนิ้วขนาดนี้ ดังนั้นจึงมีการตรวจสอบมีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่า เอ๊ะ แล้วทำไมฉันจะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ เธอก็เป็นเพียงแค่นางในหรือว่านางสนมข้าราชบริพารเหมือนกับสถานะที่คนอื่นเขาเป็นกัน แล้วคนที่อยู่ในสถานะแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้รับการคุ้มครองเหมือนที่มีได้พูดไปแล้วใช่ไหมคะว่าสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่ากลุ่มแฟนคลับของคนที่สนับสนุนพระราชินีเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีแรงเสริม มีแรงที่จะ หนุนขึ้นมาว่าตัวเองนั้นทำในสิ่งที่มันได้รับการคุ้มครองทางด้านกฎหมาย เพราะว่าเขาต้องการปกป้องพระเกียรติยศของทางพระราชินีสุธิดา จึงออกมาฟาดฟันแบบชนิดที่เรียกว่าไม่สนหน้าอินหน้าพรหมไม่สนสี่สนแปดไม่สนลูกใครทั้งนั้นนะคะ ฟาดได้หมด ขอให้ปกป้องพระเกียรติยศของพระราชินี จนกระทั่งบางฝ่ายนะคะมองว่าเกินเลยไปด้วยซ้ำแต่อันนี้เราก็ไม่ได้ตัดสินนะคะ ก็แค่นำข่าวมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังแค่นั้นเองว่า ตอนนี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้ มันมีการตรวจสอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครจะอยู่ข้างใคร ใครจะตำหนิใครเนี่ย อันนี้เชิญตามสบายเลย เพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้าข้างใครจริงๆ แล้วในการเติบโตในครั้งนี้นะ เห็นได้ชัดเลยว่าก็จะมีการควงอีกคนนึงหรือว่าลูกคู่ หรืออาจจะนำมาซึ่งการแก้เขินหรือว่าพยายามที่จะดันเพื่อนก็อาจจะไปไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนก็อุ่นใจ ถ้ามองก็จะเป็นในลักษณะแบบเดียวกับเจ้าคุณพระหรือเปล่าที่เป็นคนใจกว้างเรื่องนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าข่าวสารอันนี้มันก็มาตั้งแต่ หลายปีที่ผ่านมาแล้วเราก็เคยพูดไปแล้วนะคะว่าในลักษณะสไตล์ของทางเจ้าคุณพระเนี่ยจะมีความใจกว้าง ใจกว้างในที่นี้หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะนึกออก ก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้จำกัดว่าจะมีเฉพาะตนเอง ก็อาจจะคิดถึงคำนึงถึงพระราชอัธยาศัยเป็นหลัก เพื่อให้ท่านเนี่ยมีความสุขมากๆ เพื่อที่จะรับใช้ท่านมากๆ ดังนั้นจึงมีความรู้สึกว่า อืม ก็เป็นไปตามลักษณะแบบคนที่ที่เป็นน้อยก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันทุกคนก็จะเห็นว่า มีการวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะแบบนี้ว่าบ้านใหญ่ ทำให้เกิดความเครียดในครอบครัว ในขณะที่บ้านน้อยเนี่ยผู้ชายจะชอบ เพราะว่ามีความผ่อนปลน แล้วก็มีความหลากหลาย มีความสนุกสนานทำให้ผู้ชายนั้นสบายใจ ดังนั้นคนที่เข้ามาภายหลัง ก็มักจะยึดหลักแนวทางอันนี้แหละ เพราะว่าจะได้ทำให้ตนเองนั้นอยู่ได้นานๆ หรือว่าทำให้คุณผู้ชายนั้นมีความรู้สึกว่าโอ้อยู่กับบ้านเล็กบ้านน้อยแล้วมีความสบายใจ อะไรอะไรก็ได้ อะไรอะไรก็ทำให้เรามีความสุขได้ ดังนั้นในการมาครั้งนี้นะก็จะเป็นแนวในลักษณะเดียวกันแต่ว่า เจ้าคุณพระก็อาจจะชะล่าใจเนาะ เพราะว่าตอนนั้นก็ถือว่าเป็นคนโปรดอย่างหาที่สุดไม่ได้เลย ก็อาจจะไม่ได้คิดว่าตำแหน่งของตัวเองหรือว่าความความรัก ความโปรดปราน พระเมตตานั้นมันจะ รวดเร็วถึงขนาดนี้ เพราะถ้าดูเนี่ยก็เป็นระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปี แล้วดันมีคนอื่นขึ้นมาวัดรอยเท้า แต่ถ้าจะพูดไปถึงหน่วยซาสในสมัยก่อนที่มันหลุดออกมา จริงๆแล้วก็คงไม่น่าแปลกใจนะคะ จริงๆทางเจ้าคุณพระอาจจะเตรียมใจมาในระดับหนึ่งแล้วก็ได้ มีถึงได้พูดไปถึงคำว่าปลงนั่นเอง เพราะว่าในสิ่งที่ทางเจ้าคุณพระทำเนี่ย มันมันไม่มีอะไรดีมากไปกว่าการปลง หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่ตัวเองทำได้ อยู่ในสถานที่ที่ตัวเองเป็นใหญ่มากที่สุด ในเมื่อความเป็นจริงนั้นไม่สามารถเดินทางกลับมาในประเทศไทยได้ โอเค งั้นเราก็มีความสุขตามในสถานะที่เราสามารถทำได้ก็คือเป็นใหญ่ที่เยอรมนี โดยที่ไม่ต้องรอขออนุญาตใครก็สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าได้รับการขึ้นหิ้ง ส่วนคนอื่นๆก็ทำหน้าที่ต่อไป จึงได้มองว่าเจ้าคุณพระก็น่าจะทราบถึง ชะตากรรมหรือว่าอนาคตของตัวเองในในหลายๆปีที่ผ่านมาหรือเปล่าช่วงที่ถูกสกัด เพราะว่าหน่วยซาสก็มีการเติบโต ตัวเองก็เป็นน่าจะเป็นคนก่อตั้งเลยด้วยซ้ำในช่วงที่มีนายทหารหญิง ผมสั้นออกมาเยอะๆ มีการย้ายกองไปอยู่ที่ประเทศเยอรมนี เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เจ้าเจ้าคุณพระก็ทราบนะว่าอะไรมันกำลังจะเป็นไป เพื่อนๆล่ะคะคิดว่าการขึ้นมาในครั้งนี้ของท่านผู้หญิงอรอนงค์ขึ้นมาเป็นคนโปรดมีการวัดรอยเท้าเจ้าคุณพระขนาดนี้มีการท้าชนทางพระราชินีขนาดนี้คิดว่าอย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ทางเจ้าคุณพระมาใหม่ๆแล้วก็แรงๆเนี่ยก็จะมีการแสดงตัวตนอันนี้เราต้องยอมรับนะว่าตอนนั้นเนี่ยใครหลายๆคนก็มีความรู้สึกโอ้โหผู้หญิงคนนี้คือใครทำไมถึงกล้าขนาดนี้มีการออกงานโดยมองแล้วเหมือนเป็นลักษณะของการออกเดทอะ ออกเดทของอีกคู่หนึ่งตอนนั้นแรงมากเลยนะคะในปีหกสามที่เดินมาออกงานออกการแล้วก็ของพระราชินีเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเซเหมือนไม่ค่อยมีแรงจนเป็นที่มาของท่าหนีบจักแร้ที่หลายๆคนได้ค่อนแคะพระราชินีว่า จะต้องหนีบทำไมหวงอะไรขนาดนั้นแต่เราก็พูดด้วยความยุติธรรมนะว่าเราไม่ได้เชียร์ใครเลยแต่ว่าเรามองดูสถานการณ์แล้วถ้าคุณดูให้ดีเนี่ยคุณจะเห็นถึงความต่าง ว่าการออกงานคู่กับทางสมเด็จพระราชินีจะเห็นชัดนะคะว่าเหมือนในหลวงเนี่ยเดินเซ เดินแล้วก็ปัดไปปัดมา จนทำให้ตอนนั้นเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะหรือว่านอนน้อยบางคนบอกว่าอาจจะมีการรับประทานยาหรือเปล่าเพราะเป็นช่วงของการย้ายกลับมาพำนักที่ประเทศไทยแรกๆนะในปีหกสามเนาะเวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยคือเหมือนว่าโซนเซ ทำให้ทางสมเด็จพระราชินีเนี่ยต้องต้องหนีบเอาไว้เพราะว่ามันจะมีบางช็อตที่เขาถ่ายก็จะมีวินาทีที่เหมือนถลา เหมือนเสียหลักแล้วก็ผู้คนทหารอะไรต่างๆผู้หญิงพวกนี้ก็กรูกันเข้าไปเพื่อที่จะประคองก็ยังมองเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการหนีบเอาไว้เนี่ยก็อาจจะทำให้เสียหลักโซนเซแล้วก็เป็นอันตรายได้ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการหนีบจักแร้แต่ในช่วงนั้นนะคะเวลาที่เสด็จพระราชดำเนินไปไหนก็แล้วแต่ไปรีแลกซ์นะคะมีงานแบบเบาๆไม่ได้เป็นทางการแล้วตอนนั้นคนในประเทศไทยก็ก็ค่อนข้างที่จะเจอสถานการณ์นี้ใหม่ๆเลยด้วยซ้ำเพราะว่าในรัชสมัยของรัชกาลที่เก้าไม่มีเนาะพอเห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยบางคนก็งงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นดังนั้นจึงเป็นที่มาของม็อบราษฎรที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาตรวจสอบ แล้วสุดท้ายในปีหกสี่ หกห้าเนาะก็มีการย้ายสถานที่มีการบินไปที่ประเทศเยอรมนีไปตัดสินใจใหม่หรือเปล่านะคะว่าจะทำอย่างไรดีแล้วพอกลับมาปุ๊บเจ้าคุณพระก็ไม่สามารถเดินทางกลับมาแล้วได้นับว่าเป็นเวลาสั้นๆจริงๆนะ เวลาสั้นๆจริงๆในประเทศไทยแล้วก็ยาวมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้แต่มี่บอกไปแล้วนะคะว่าเราไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีแล้วก็คนที่เป็นแฟนคลับของทาง เจ้าคุณพระด้วย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย เป็นไปตามความรู้สึกว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ในหลวงท่านแต่เพียงผู้เดียวเลยว่าท่านรู้สึกอย่างไร ท่านชอบแบบไหน ท่านชอบใคร ท่านโปรดใครก็จะแต่งตั้งให้ ดังนั้นในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยเราขอไม่ไปตัดสินก็แล้วกัน ว่าจะสามารถหวนคืนกลับมาได้ไหม แต่ถ้าหวนคืนกลับมาไม่ได้ ก็จะอยู่ในสถานะที่เจ้าคุณพระก็อาจจะสบายไปทางราชการหรือเปล่า อย่างปัจจุบันนี้คุณหญิงแม่ปราณีอุ่นพรหมก็ยังคงได้รับเกียรติถึงแม้ว่าถ้าเรามองดู เราก็จะเห็นนะคะว่าตอนนี้เขาก็พยายามที่จะดันไปทางจังหวัด หรือว่าครอบครัวของทางคุณแม่หนูเพียร ทางท่านผู้หญิงอรอนงค์นั่นเอง เนื่องจากตอนนี้เป็นคนโปรดอย่างเห็นได้ชัด เราไปดูที่เนื้อข่าวกันสักนิดหนึ่งนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ออกมาอย่างเป็นทางการเอิกกระเริกมากมาย แต่ก็มีการกระดีกระดานะคะ เนื้อเต้นกันในวงการสงฆ์เนาะ อันนี้เราต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้ผู้บรรดาสงฆ์ต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะเฉลี่ยเข้ามาหาท่านผู้หญิงแล้วแหละ ว่าถ้าเกิดว่าจับพลัดจับผลูจะได้ขึ้นมาเป็น พระอาจารย์ก็สบายไปเลย เรียกได้ว่าถูกยกขึ้นมาเป็นระดับแนวหน้า เป็นคู่บุญคู่บารมีก็สบายไป ท่านผู้หญิงอรอนงค์ถวายสังฆทานพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัทธ์ไปบำเพ็ญกุศลถวายสังฆทานพระราชทาน และมีการมอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎร ณ วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร โดยในการนี้พันเอกหญิงคุณหญิงอนุสราสุขสวัสดิ์วัชราภรณ์ก็ได้ร่วมเดินทางในการนี้ด้วย เห็นไหมคะว่าคนนี้เขาก็ได้รับการดันอยู่นะ เพราะว่าในงานหลายๆงานเลยก็จะมีคนเนี้ยคอยติดตาม แล้วก็จะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่นามสกุลเพชรโสมหรือยังไงเนี่ยแหละ ซึ่งสมัยก่อนเราก็เคยทำเรื่องราวของเขา แต่ณตอนนั้นเนี่ยที่เขาไปเป็นหน่วยซาที่เยอรมนีก็จะมีร่างกายที่เล็กน้อยอะเนาะ อันนี้เราต้องพูดความจริงก็คือเล็กน้อยอาจจะเป็นอยู่ในช่วงของวัยที่อายุยังไม่เยอะ แต่พออายุเยอะๆเพิ่มขึ้นเนี่ยระบบเผาผลาญก็อาจจะ ช้าลง ทีนี้อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเหมือนสมัยตอนที่ไปอยู่ที่ประเทศเยอรมนีหรือเปล่า ทำให้เขาก็ก็ท้วมขึ้นอะเนาะ แต่พอมาในลักษณะแบบนี้ก็มีความน่าชัดเจนนะคะว่าเขาหันมาผลักดันคนที่ชื่ออนุสรานี่แหละ อาจจะมีความสนิทสนมใกล้ชิดเป็นคู่ซี้กันก็ว่าได้ จากในเนื้อข่าวนะคะ ก็จะมีการระบุว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัทธ์ไปบำเพ็ญกุศลถวายสังฆทานจุดๆแต่ คนที่ออกมาจับผิดนะคะเขาไม่ได้มองแบบนั้นเขาไม่ได้มองว่าไหนล่ะหลักฐานหรือว่าตรงไหนที่บอกว่านายหลวงเป็นคนโปรดเกล้าก็พยายามที่จะถามหาอะไรที่มันเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ถ้าคิดถึงหลักความจริงแล้วก็จะเห็นชัดนะคะว่าตำแหน่งของทางท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัทธ์ก็ยังไม่ได้รับการสถาปนาถึงขั้นของเจ้าคุณพระศรีนีนาถพิราชกัลยาณี แต่ก็จะรู้กันในวงการของข้าราชบริพารของเจ้าหน้าที่ข้าราชการอะไรต่างๆ เหมือนที่เราได้บอกไปว่าสังเกตจากการปฏิบัติงานได้เลย รูปในเซตหลังๆนี้นะคะ เป็นรูปที่เกิดขึ้นที่วัดสัมพันธวงศ์ แสดงว่าเมื่อวานนี้จะมีสองงานนะคะ มีงานที่วัดระฆัง แล้วอีกงานหนึ่งก็จะเป็นวัดสัมพันธวงศ์ จากเนื้อข่าวนะคะ บอกว่าพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัทธ์กราบนมัสการพระธรรมวชิรวิมล เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนๆเห็นนะคะว่า ยานพาหนะที่เดินทางไปก็จะเป็นยานพาหนะที่เป็นราชยานยนต์หลวง ดังนั้นนี่ก็คือความอลังการงานสร้าง เป็นผู้แทนพระองค์แบบใดมีการขึ้นป้ายแบบชนิดที่เรียกว่าเชิดชูดั่งพระราชินีเลยทีเดียว ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปการเตรียมงาน ก่อนที่จะถึงวันงานก็จะเห็นนะคะถึงความกระดีกระดาของการออกมาเตรียมตัวของบรรดาพระทั้งหลาย แล้วคุณดูภาพต่างๆที่นำมาตกแต่ง มันมีความเหมาะสมแล้วหรือเปล่า อาจจะทำให้กลุ่มของคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินี มองว่าการทำแบบนี้ก็แสดงว่าทางท่านผู้หญิงอรอนงค์นั้น ไม่ได้มีความรู้สึกสำนึกว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แต่อย่างที่เราได้พูดไปนะคะ ก็อาจจะต้องดูไปที่คนที่อนุญาตด้วยว่าเขาไฟเขียวให้ทำ ใครเป็นคนสั่งการกันแน่ หรือว่ามีการดำเนินการโดยพลการ เมื่อวานนี้นะคะ ก็จะมีการออกมาฟาดของทางแฟนคลับของพระราชินี เพราะว่ากลุ่มชาวบ้านธรรมดาก็อาจจะดีใจที่จะได้เจอคนที่เป็นคุณหญิงคุณนาย คนในรั้วในวัง แล้วก็มีพิธีการที่เต็มลักษณะแบบนี้ เขาก็เลยโพสต์ด้วยความดีอกดีใจว่าเตรียมตัวที่จะรับเสด็จทางท่านผู้หญิงอรอนงค์หรือว่าผู้แทนพระองค์ แต่ก็โดนทางแฟนคลับของพระราชินีน่าจะเข้าไปตรวจสอบทักท้วง จนสุดท้ายบอกว่าล่าสุดได้แก้ไขข้อความเป็นต้อนรับแทนคำว่ารับเสด็จแล้วค่ะ ช่วยกันไปบอกเขาหน่อยค่ะว่าคนมาเนี่ยไม่ใช่เจ้านะ ไปรับเสด็จใครคะ เขาเป็นสามัญชน ใช้คำว่ารับเสด็จได้ยังไง แก้ไขให้ถูกด้วยค่ะ ก็นี่คือสิ่งที่พบเห็นกันในสังคมตอนนี้ หลายๆคนก็อาจจะทำตัวไม่ถูก บางคนมีความรู้สึกว่าพอเขาได้มีโอกาสเฉียดเข้ามาใกล้ชิดก็รีบจะกระโดดเฉลีย จากการออกมาใส่ชุดสีม่วงในครั้งนี้นะคะทางกลุ่มแฟนคลับของพระราชินีก็บอกว่าเกินเยียวยาละสอดอคงอยากจะเป็นพระราชินีมากมีการใส่สีม่วงมาด้วยนะปกติเห็นไปไหนมาไหนใส่แต่สีชมพูตลอดวางแผนว่าจะทำให้ชาวบ้านนั้นเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองนั้นเป็นพระราชินีตัวจริงมาแจกให้เขาอย่างนั้นเองหรือเปล่าเหิมเกริมมักใหญ่ใฝ่สูงยิ่งกว่าสีฟ้าซะอีกสีฟ้ามันยังไม่รอดเลยคิดว่าตัวเองจะรอดเหรอทหารหญิงจะคุกเข่าทำไม ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่ามันย้อนแย้งว่าผู้แทนพระองค์แบบใดที่มีการปฏิบัติตัวแบบนี้ได้นั่งรถยนต์พระที่นั่งได้นั่งฮอพระที่นั่งได้นั่งเครื่องบินพระที่นั่งนี่มันคืออะไรประชาชนงงไปหมดแล้ว ส่วนในโพสต์ของอาจารย์สมศักดิ์แฟนคลับของพระราชินีก็ตรวจสอบนะคะบอกว่าเจียมดูเป็นคนซื่อบื้อเนาะมันไปของมันเองแล้วจะต้องมาอวยมันทำไม ว่านายหลวงสั่งให้ไปจบด็อกเตอร์มาได้ยังไงมองอะไรไม่ออกวิเคราะห์อะไรไม่เป็นหรือว่าที่เล่นอยู่ไม่ใช่เจียมสั่งปิดวัดปิดโบสถ์เพื่อต้อนรับคนคนเดียว and the gang สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นทำตัวยิ่งกว่าเป็นเจ้าเจ้าจริงเขายังไม่เคยทำตัวแบบนี้เลยพอคนเขารังเกียจก็หาว่าโดนรังแก ไม่ได้มองตัวเองเลยว่าทำอะไรให้คนเขารู้สึกรังเกียจดูกริยาท่าทางก๊อปปี้นางสีฟ้ามาเป๊ะๆในเรื่องที่บอกว่าจะทำให้คนอื่นๆนั้นเข้าใจผิดว่าเป็นพระราชินีตัวจริงหรือเปล่าเราเคยนำเสนอไปแล้วนะว่าคนในพื้นที่บางคนก็ใช้คำคำว่าเป็นพระราชินีด้วยซ้ำโดยเราไม่แน่ใจนะว่าเขาเป็นคนบ้านเดียวกันหรือว่ารอคอยที่จะสนับสนุนทางท่านผู้หญิงอรอนงค์อยู่แล้วหรือไม่เข้าใจว่าพระราชินีคือใครอันนี้มันก็ไม่น่าจะใช่นะแต่ว่าเราเคยได้พูดไปว่ามันน่าจะเป็นความพิเศษของคนในพื้นที่นั้นๆที่จังหวัดร้อยเอ็ดทราบดีว่าผู้หญิงคนนี้คือใครมีความพิเศษอย่างไรก็ไม่ได้ต่างอะไรกันกับที่ท่าวังผาจังหวัดน่านจำได้ใช่ไหมคะที่มีการสร้างบ้านให้กับทางคุณแม่ปราณีอุ่นพรหม แล้วก็คนบ้านใกล้เรือนเคียงก็ต้องยอมรับก็ต้องเข้าใจว่าบ้านหลังเนี้ยคือบ้านของใครมีความพิเศษอย่างไรแล้วก็คงจะมีรถตู้หรือว่ารถของข้าราชบริพารเดินทางไปที่บ้านบ่อยๆดังนั้นก็คือเป็นอันรู้กันอย่างในกรณีของท่านผู้หญิงอรอนงค์ก็เหมือนกันก็คงจะไม่แปลกนะสำหรับคนใกล้ตัวเขาที่อยากจะเกาะบารมีวาสนากีบารมีกูของทางท่านผู้หญิงอรอนงค์ไปด้วยจับพลัดจับผลูเดี๋ยวเข้าไปทำงานในวังก็สบายไปอีก ในเพจของคนที่สนับสนุนพระราชินีก็เข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นบอกว่ามันคืออีซนเจิ้นค่ะพระราชินีตัวจริงท่านอยู่ภูฐานท่านได้รับการต้อนรับจากราชวงศ์ภูฐานอย่างงดงามอย่างสง่างาม ผลัดกันไปผลัดกันมาอนุบ้างอ่อนบ้างน่าขำดีเจ้าข้าแข่งกันเข้าไป ดูแล้วน่าจะจบไม่สวย คงจะตกจากสวรรค์สักวันหนึ่ง เยอะเกิน สนุกกันใหญ่เลย อยากจะเป็นเจ้า แมวไม่อยู่หนูร่าเริงกันใหญ่ อย่าเอาคนแบบนี้ไปเทียบกับพระราชินีสุธิดาเลยค่ะ เพราะว่าพระราชินีได้เป็นพระราชินีขึ้นมาด้วยความสามารถและการเรียนรู้ และใช้ความสามารถของทุกพระองค์ในทุกๆเรื่อง และการเรียนรู้ด้วยตัวเองทุกๆอย่าง แต่นางในตนนี้ก็แค่แต่งตั้งพูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านก็คือใช้เต้าไต่ ยังไงก็ไม่เหมือนนะคะ คนที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ คุณไม่มีบารมีแม้แต่นิดเดียว พูดแบบนี้คงไม่มีพวกโลกสวยมาว่าฉันนะ คุณพวกโลกสวยที่ยังอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ตื่นกันได้แล้วหรือยัง มีคนมาแสดงความคิดเห็นสวนกระแสนะคะ บอกว่าในเมื่อกษัตริย์ยังไม่ทำอะไรจะเดือดร้อนไปใหญ่ช่างเขาเถอะ ตรงนี้ก็น่าจะชัดเจนหรือเปล่าที่บอกว่าการที่ทางพระมหากษัตริย์ไทยนั้นเงียบหรือว่านิ่งเฉย อาจจะเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งให้รู้ได้หรือเปล่าว่าน่าจะเป็นการไฟเขียวหรือว่าอนุญาตให้กับทางอรอนงค์ได้ออกมาสำแดง หรือว่าออกมาแผ่บารมี งานนี้ก็คงจะต้องวัดกันนะคะว่าบารมีของทางเจ้าคุณพระสินีนาถหรือว่าบารมีของทางท่านผู้หญิงอรอนงค์นั้นจะ แก่กล้ามากกว่า ที่ผ่านมามีการออกมากระด้างกระเดื่อง ดังนั้นจึงทำให้เจ้าคุณพระนั้นถูกปลด แต่ว่าคราวนี้คุณลองดูก็แล้วกันว่าเพราะอะไร ทางท่านผู้หญิงอรอนงค์จึงสามารถแสดงตัวตนได้ชัดเจนถึงขนาดนี้ การขึ้นรูป การออกงาน หรือว่าการได้รับเกียรติ ในขณะที่ว่าสังคมรับรู้ประเทศไทยรับรู้ เพราะว่ามีการสถาปนาเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีขึ้นมาอย่างเป็นทางการ แต่ในขณะที่ยังไม่ได้มีการสถาปนาพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัทธ์ขึ้นมาอย่างเป็นทางการก็จริง แต่มีการให้เกียรติ มีการให้ออกงานอย่างเต็มที่ สามารถขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยได้ ก็คงจะต้องมาวัดกันแล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ